หลังจากนั้นเราก็ขันสกรูของสวิตช์นะให้ให้เข้ากับหางปลา อันนี้ให้แน่นนะครับหางปลากลมนะ ทั้งสองฝั่ง นะก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับนี่ สวัสดีครับพบกับน้าไหนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้าไหนจะพามาตรวจเช็คและซ่อม หินเจียไฟฟ้าขนาดสี่นิ้วแบรนด์ Makita นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เก้าห้าศูนย์ศูนย์ เอ็น บี นะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจเช็คดูสภาพภายนอกกันก่อนนะว่า สาเหตุที่มัน เสียเนี่ยนะมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาเช็คนะสภาพภายนอกของหินเจียกันก่อนนะ ว่ามันชำรุดตรงไหนบ้างนะ โดยเฉพาะ เจ้าตัวสายไฟกับหัวปลั๊กตัวผู้นะ อันนี้ก็อยู่ในสภาพดีอยู่ ส่วนตัวโครงสร้างนะหัวตรงนี้ก็ยังหมุนง่ายอยู่นะไม่ติดขัดอะไรนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ นี่ สวิตช์ปิดเปิดนะครับของหินเจียน่าจะชำรุดนะ นี่มันดู อ่าไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับนี่ อ่าเดี๋ยวยังไงเราจะไป อ่าขันสกรูสองตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ แล้วก็มาเช็คสวิตช์ข้างในเนี่ยนะว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ จุดแรกที่สังเกตได้นะ นี่ ตรงหางปลาที่เป็นหางปลาเสียบแบบนี้นะครับ มันหลุดออกมาจากตัวสวิตช์นะตัว ซึ่งเป็นตัวผู้ที่รับตัวเมียนี้อยู่นะครับอันนี้หนึ่งจุดละที่ทำให้กระแสไฟมาอาจจะไม่ครบวงจรนะครับนี่ สองก็คือตัวสวิตช์นะเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเพราะมันชำรุด ก่อนอื่นเราจะทำการถอดสายพวกนี้นะ ให้มัน ออกจากตัวสวิตช์ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะจะมีน็อตตัวเมีย ที่ยึดติด ตัวสวิตช์อยู่กับ body ของหินเจียนะครับออกนะครับนี่จะเป็น ลักษณะหกเหลี่ยมอย่างนี้นะเอาออกก่อนนะครับ นะตัวนี้เป็นตัวเมียเก็บไว้ก่อนนะครับอย่าให้หายนะ ทำการ ถอดสวิตช์นี้ออกได้เลยนะครับนี่ อันนี้ชำรุดแล้วนะครับนี่มันจะไม่มั่นคงเลย นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะจะเป็นสวิตช์ ตัวใหม่ที่น้าไหนจะเอามาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในว่า ลักษณะมันเหมือนกันไหม นะครับ นะตัวใหม่ก็จะเปิดปิดดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างนี้นะครับอันนี้ยัง ดีอยู่นะครับ ส่วนตัวที่เป็นเสียเนี่ย มันก็จะ ไม่มีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะ อันนี้ก็เสียแล้วนะครับ ตรงนี้ วงจรจะเหมือนกันนะครับส่วนตัวใหม่เนี่ยมันจะมีน็อต สำหรับไว้ขันนะ มันก็เลยต้องอดัดแปลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกันดูนะ ขั้นตอนต่อไปนะนายจะทำการ ตัดสายไฟของเก่าเนี่ยนะครับเพื่อย้ำ หางปลานี้หางเขาเรียกหางปลากลมนะเข้าไปแทนที่หางปลาเสียบตัวเมียแบบนี้นะ ก็เพื่อที่จะเอาหางปลาตัว ตัวใหม่เนี่ยนะครับไปขันเข้ากับตัว สวิตช์นะครับ ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันนะ ก่อนจะใส่เข้าไปเราก็เช็ค สายไฟดูก่อนนะระหว่าง สายไฟกับหางปลาเนี่ยเราย้ำแน่นหรือยังนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ คลายสกรูนะของ ตัวสวิตช์นะครับออกนะ มันก็จะมีแหวนรองให้เรียบร้อยนะครับ ก็เอาหางปลาเนี่ยนะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ ใส่ ใส่ด้านละข้างนะครับนี่ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ หางปลากลมนี่จะแน่นกว่าหางปลาวายนะครับเพราะว่ามันจะ ดึงออกออกยากนะครับนี่ตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็ขันสกรูของสวิตช์นะให้ให้เข้ากับหางปลา อันนี้ให้แน่นนะครับหางปลากลมนะ ทั้งสองฝั่ง ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ใส่ไปตำแหน่งเดิมนะครับนี่ ก็สังเกตให้ดี on off นะครับ ให้มันสัมพันธ์กับตัวข้างนอกนี้ด้วยนะครับนี่ on off นะ เดี๋ยวเราใส่ผิดข้างนะเราก็จะตกใจนะครับเวลาเสียบปลั๊กนะมัน สลับตำแหน่งกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเอาตัวเมียของ ตัวล็อกสวิตช์นะขันเข้าไป ให้มั่นคงเราก็ เอาคีมนะ อัดตัวเมียนี้เข้าไปนะครับ ให้พอตึงมือนะครับ เปิดปิดดู โอเค เสร็จแล้วปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะ เราลองมา ใช้เครื่องดูนะครับ โอเค ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหา เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมสวิตช์เจ้าหินเจีย Makita รุ่น เก้าห้าศูนย์ศูนย์ เอ็น บี นะ ก็ใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ติดตามผลงานน้าไหนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ